トゥットゥルー。
สวัสดีค่ะ JP Channel นะคะ วันนี้อยู่ในเกม Ninokuni Crossworlds นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะมาอธิบายรายละเอียดเบื้องต้นนะคะ เกี่ยวกับการเล่นเกมนี้นะคะ ซึ่งเกี่ยวกับหน้าจอของเรานะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยนะคะ เบื้องต้นนะคะ อันดับแรกเนาะเราจะสังเกตเห็นมุมบนซ้ายมือของเรานะคะ จะเห็นเป็นเลขเลเวลนะ ตรงนี้ก็คือเลเวลของเราเนาะแล้วก็จะพอเรากดเข้าไปนะคะ จะเป็น เราสามารถตั้งค่าได้ว่าเราจะกฎสันติ กฎยุติธรรม กฎคุณธรรม หรือกฎเปิดหัวแดงนะคะ ตรงนี้เราสามารถกดได้หมดเลย ตั้งค่า PK นะคะ ตรงนี้ แล้วก็มันจะมีตรงนี้นะ นักล่าค่าหัวนะคะ ซึ่งจะมีคนประกาศจับไว้นะคะ ในส่วนต่อไปนะคะ จะเป็นตรงนี้อันนี้ก็คือพลังต่อสู้ของเรานะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Quick Slot สำหรับไว้ใส่ไอเทมแล้วก็ยานะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นส่วนของระบบปาร์ตี้นะคะ ก็คือตรงนี้นะ เลื่อนล่างลงมานิดนึงนะคะ ก็พอเรากดเข้าไปนะคะ เราจะสามารถสร้างปาร์ตี้ได้นะคะ ก็มีสร้างปาร์ตี้ค้นหาปาร์ตี้หรือว่าเข้าร่วมปาร์ตี้อัตโนมัติค่ะ อันนี้เราสามารถ create ได้หมดเลย อันนี้ก็คือถ้าเราสร้างก็คือคนที่อยู่ในกิลด์ของเราเท่านั้นนะคะ ถึงสามารถเข้าร่วมทีมเราได้เนาะ ส่วนต่อไปนะคะจะเป็นระบบ quest นะคะ ซึ่งระบบ quest เราจะเห็นว่าบางคนนะคะอาจจะมีแค่ quest หลัก quest ชื่อเสียงเนาะ แต่ถ้าเรากดเข้าไปตรงนี้นะคะ เนี่ยตรงนี้เนาะ กดเข้าไปนะคะ มันจะมี quest หลายแบบนะคะ ให้เราเลือกนะคะ ซึ่งจะมี quest หลักที่เราต้องทำเป็นเนื้อเรื่องนะคะ แล้วก็จะมี quest ชื่อเสียง ซึ่งทำแล้ว เราจะทำแล้วมันจะปลดระบบของเกมต่างๆนะคะ ซึ่งเราจะทำการปลด ก็ต่อเมื่อเราทำ quest ชื่อเสียงนั้นๆผ่านนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็น สมาคมนกนางแอ่นนะคะ ตรงนี้ อันนี้คือ มันจะเป็น quest นะคะรายวัน ซึ่งเราสามารถเคลียร์ได้นะ วิธีการไปก็กดไปเลยนะคะ จะ teleport หรือว่าจะวิ่งไปก็ได้นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเราเลย พอมาถึงนะคะ มันจะเป็นหน้าต่างแบบนี้เนาะ คือเราก็รับได้5 quest นะคะ ต่อวัน หรือถ้าเราไม่ชอบ quest แบบนี้ เราก็สามารถ refresh quest นะคะได้ แล้วก็เราสามารถเพิ่มจำนวนในการรับ quest ได้เพิ่มอีกนะคะ ส่วน quest นกนางแอ่นนะคะ ก็คือเราจะได้เนี่ยรางวัลพื้นฐานนะคะ ก็จะมีเงินกับ EXP นะคะ ตรงนี้ค่อนข้างได้เยอะนะคะ 59,000 ต่อ quest เนาะ แล้วก็จะมีโอกาสสุ่มนะคะ 3 สิ่งนี้ใน quest นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการกวาดล้างนะคะ การกวาดล้างก็ไปตาม NPC เลยนะคะ กดจิ้มไปเลย อันนี้นะคะเราก็รับได้นะคะ quest เราสามารถรับได้เนี่ยนะคะ อันนี้คือนิวยังไม่ได้ทำนะ มันสามารถรับได้วันละ3นะคะ ก็เราอยากได้อะไร เราก็เลือก หรือจะเคลียร์ทันทีก็ได้ หรือจะยกเลิก quest quest นี้ไม่เอา จะเอานี้ แล้วก็เอาอะไรอีกอันนึงเนี่ยนะ เอาอันนี้แล้วกัน โอเค หรือเราจะกด เคลียร์ทันทีนะคะ กดไปเลย ใช้เงิน อำนาจเงินนะคะ ใช้เงิน แล้วก็ผ่าน quest เดี๋ยวเอาอันนี้น่าสนใจ น่าสนใจ อันนี้ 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 ถ้าเราอยากได้นะคะ หรือว่าเราจะวิ่งไปเคลียร์นะคะ ขออภัยนะ กดผิดนะ ต้องกดตรงนี้นะ พอ ต่อไปนะคะ กวาดล้างเสร็จแล้วเนาะ ต่อไปนะคะ ล่าค่าหัวนะ พอล่าค่าหัวเราไปที่แจ็คสันนะคะ อันนี้จะเป็นโบบอสนะคะ ก็คือเราก็ดูตามพลังแนะนำต่อสู้ของเรานะคะ ก็คือตอนนี้เราลงได้แค่ตัวแรกนะ โคคาทาโคนะคะ พอพลังเราขยับขึ้นไปหน่อยนะคะ เราสามารถล่าซิลเบียดนะคะ แล้วก็นะคะไล่ไปตามลำดับเลยเนาะ พลังของเราตอนนี้คือเกมเปิดใหม่ น่าจะได้แค่ตัวแรกกันนะคะ ก็พอเรารับมันจะขึ้นว่าย้ายนะคะ ก็คือให้ไปตรงที่บอสอยู่นะคะ อย่างนี้เนาะ เราก็จะบอกว่าบอสจะเกิดเวลาไหนบ้าง ก็คือบอสจะเกิด 4 ทุ่ม ตี 4 10 โมง 16 นาฬิกา ก็คือไม่ใช่เวลาของไทยนะ เป็น อ๋อ <laughs> ขออภัยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเวลาไทยนะคะ 16 นาฬิกา อันนี้เพิ่งผ่านไปเนาะ ต่อไปตัวสุดท้าย 4 ทุ่มนะคะ แล้วก็ยังมีอีกนะคะ จะเป็นKingdom นะคะ อันนี้แนะนำนะคะ คือเราต้องมีกิลด์ก่อนนะคะ แล้วเราก็กดเข้าไปเลยในเขต Kingdom นะคะ เราสามารถรับ quest ของ Kingdom ได้นะคะ หรือว่ากด skip ไปเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็กดรับ quest แล้วก็เอาเหรียญนี้มาสามารถแลกของ ซื้อของใน Kingdom ของเราได้อีกรอบนะคะ เราจะเอาอันไหนดี อ๋อ คือ นิวเพิ่งออกกิลนะคะ เพิ่งออกกิลแล้วก็มาเข้ากิลใหม่ ตอนนี้ก็เลย ยังรับ quest Kingdom ให้ดูไม่ได้นะคะ สำหรับใครที่รับได้ก็ลองไปรับนะคะ แล้วก็ลองเล่นดูนะคะ ในส่วนของตรงนี้เนาะ แล้วต่อไปนะคะ จะเป็นสัดส่วนของ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือมุมกล้องนะคะ มุมกล้องคงที่ก็คือเราขยับไม่ได้เราได้แค่ ขึ้นลงอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเป็น auto มันก็จะ เปลี่ยนมุมมองให้เราเองอัตโนมัตินะคะ บางทีอาจจะเป็นมุมใกล้มุมไกลนะ หรือเราจะเอามุมอิสระ แล้วแต่ว่าเราอยากจะให้มันขยับขึ้นขยับลงของเราเองเลย อันนี้ก็จะสะดวกเราเล่นหน่อยนะคะ แล้วก็ ต่อไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างพูดคุยนะคะ ก็จะมีเราสามารถดูทั้งหมดมีช่องแชททั้งหมดมี world มีพื้นที่ Kingdom ก็คือคนในกิลด์นะคะ ปาร์ตี้ กลุ่มสนทนา โปรโมท จัดการนะคะ ก็คือเราคุยแต่พื้นที่นั้นๆได้เลยนะคะ หรือ เราจะ ส่งท่าทางอะไรอย่างเงี้ยเป็นอีโมติคอนให้กับคนที่อยู่บริเวณใกล้ๆนะคะ นี่เนาะ อันนี้คือรายละเอียดอีโมติคอนของเรานะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะจะเป็น สัตว์เลี้ยงของเรานะคะ เนี่ยนะ สัตว์เลี้ยงของเรานะคะ จะเป็น อิมาเจนี่เราสามารถสุ่มได้จากกาชานะ หรือ มีใบสุ่มมาให้เรากดใน ID เรานะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปุ่มคีย์ สัตว์เลี้ยง ในกรณีที่เราเล่นผ่าน มาเรื่อยๆ เล่นผ่านเนื้อเรื่องมาเรื่อยๆนะคะ มันจะมีให้เราทำ quest เพื่อปลดสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็จะเป็นปุ่ม auto semi auto หรือว่าไม่กด auto นะคะ ส่วนต่อไปนะคะจะเป็นส่วนของอีเวนต์นะคะ อันนี้จะเป็นอีเวนต์ อีเวนต์ต้อนรับนะคะ ต้อนรับเข้าสู่เกมนะคะ ก็จะมี ในแต่ละ1วันนะคะ อันนี้วันที่1นะคะ เราก็จะปลดล็อก แล้วเราก็ทำ quest ตามนี้นะคะ เราก็จะได้ของรางวัล วันที่2 แล้วก็ ปลดวันที่2 ทำ quest ได้ของรางวัลตามนี้นะคะ ส่วนถ้าเรามาถึงวันที่2แล้ว quest วันที่1ยังไม่เสร็จ เราสามารถย้อนกลับไปทำ quest ของวันที่ 1 ได้นะ วันนี้ไม่เกี่ยวว่าวันไหนของวันนั้นค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนตรงนี้เนาะ แล้วส่วนต่อไปนะคะ จะเป็นส่วนของเช็คชื่อ 7 วันนะคะ ก็คือเราเพิ่งเล่นเนาะ เพิ่ง login ได้ 2 วัน แล้วพอเรา login ได้ 7 วันนะคะ เราจะได้กล่องสุ่มอาวุธ 4 ดาวนะคะ ซึ่งเราจะสุ่มอีกทีนึงว่าเราจะได้อาวุธชิ้นไหนนะคะ มาครอบครองเนาะ ส่วนต่อไปนะคะจะเป็นส่วนของลูกเต๋านะคะ อันนี้จะมีแจกฟรีให้เรานะคะ วันละ2ลูก แล้วก็เราจะสามารถรับจากการที่เราทำกิจกรรมในเกมนะคะอีก 3 ลูกนะคะนะเนี่ยเราทำเสร็จแล้วเราก็จะได้มาลูกเต๋าเห็นไหมนี่นะคะ แล้วกดเล่น เหมือนเราเล่นเกมเศรษฐีนะคะ ก็พอได้เราก็จะได้ของตามที่เราไปตกตามช่องเลยเนาะส่วนต่อไปนะคะจะเป็นส่วนของตรงนี้นะจะเป็นร้านค้านะคะ ร้านค้าที่เหมือนร้านค้าแนะนำเริ่มต้นนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นการซื้อแบบต่อครั้งแล้วก็ในบัญชีของเรานะคะ ก็จะมีของให้ซื้อนะคะ หลากหลายอย่างนะคะ เวลาเรากดเข้าไปดูมันก็จะบอกนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ส่วนของตรงนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นดีลนะคะดีลของนักผจญภัยแล้วก็เติมเติมเติมนะคะ ต่อบัญชีนะคะ เราดูด้วยนะคะว่ามันจะเป็นต่อบัญชีหรือว่าต่อวันหรือว่าต่อสัปดาห์ต่อเดือนนะคะ อันนี้สำหรับร้านค้าเนาะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแจ้งเตือนนะคะว่าเราทำอะไรไปแล้วยังไม่ได้กดรับหรือเปล่านะคะ เนี่ยมันจะมีขึ้นมาแจ้งเตือนนะคะ ว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง เราก็กดจิ้มเข้าไปสมมติ skill นะคะ ยังไม่ได้อัพก็เข้ามาอัพนะคะเข้ามาอัพ skill ได้นะคะ นี่เนาะส่วนต่อไปนะคะจะเป็นจดหมายนะคะ จดหมายอันนี้ก็คือจะเป็นจดหมายในส่วนของ player ก็คือตัวละครนี้นะคะ เราสามารถรับของได้ Kingdom ก็คือจะเป็นจดหมายของกิลนะคะ แล้วก็จะเป็นสินค้านะคะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการซื้อขายของเนาะแล้วก็จะมีระบบกระเป๋านะคะ ส่วนระบบกระเป๋าก็จะมีเหมือนคล้ายๆ MMO เกมอื่นเลยนะคะ ก็จะมีอาวุธเครื่องป้องกันนะคะ ประดับ แล้วก็ไอเทมระยานะคะ แล้วก็จะมีเบ็ดเตล็ดนะคะ อื่นๆนะ ตรงนี้ แล้วก็จะมีอันนี้นะคะ เราสามารถดู Kingdom Kingdom คนอื่นเราสามารถไปเยี่ยมได้นะคะว่า อ๋อ ขออภัยนะคะ อันนี้คือ เราอยู่ใน Kingdom ไง มันก็เลยมีหน้าต่างตรงนี้เราออกข้างนอกก่อนนะคะ พอเราออกมาข้างนอกเนาะ มันก็เปลี่ยนแค่หน้าต่างเมื่อกี้นะคะ แล้วตรงนี้นะคะจะเป็น due date นะคะ ก็คือ มันจะขึ้นมา แค่เป็นจำกัดนะคะว่าอย่างสมมุติว่าไอเทมนี้ขึ้นมาให้เราซื้อได้ภายใน 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง 30 นาทีอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่ซื้อเราก็ปล่อยให้มันหมดหายไปเลยก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเราซื้อ เราก็จะได้นะคะ ตรงนี้ ไม่ซื้อก็ปล่อยไปเลยให้เวลามันหมดไปนะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นของที่จำกัดเวลาให้ซื้อได้เฉพาะเวลานั้นๆนะคะ อันนี้ เราสามารถกดโชว์แผนที่ minimap นะคะ หรือว่าเราจะไม่โชว์ เราปิดไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ตรงนี้ถ้าเราอยู่ใน map ที่มี monster นะคะ จะมี monster ขึ้นมานะคะ นี่เนาะ จะมีรูป monster ขึ้นมา เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ พา warp ไปดู map อื่นนะคะ Warp ไม่ได้ เดี๋ยวต้องกด World Map ขึ้นมานะคะ ขอไปด้วย แล้วก็เลือกนะคะว่าจะไป map ไหน โอ้ Evermore น่าจะต้อง แรกๆหน่อยเนาะ ก็จะเป็น เราก็สามารถเดินไปจุด วาร์ปนะคะ ตรงนี้ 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 มี3ที่ เป็นประตูนะคะ พอเรามาถึงนะคะ แบบนี้จะมี monster นะคะ ตรงนี้ก็คือเรากดดูได้นะคะว่ามี monster อะไรบ้าง อันนี้จะบอกว่ามันมีจุด warp หรือว่ามี NPC อะไรบ้างนะคะ เราก็ดูนะคะว่ามีมอนอะไรบ้าง ลองตีนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วถ้าเรากดตรงนี้ มันจะขึ้นมาหมดเลยนะคะว่า monster ที่อยู่รอบๆเรานะคะ มีตัวอะไรบ้าง ถ้าเรากดหนึ่งที สมมุติเรากดใส่ตรงเนี้ย ตายก่อน <gasps> กดใส่ตัวนี้ค่ะ มันจะล็อกเป้าให้ อย่างนี้นะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะ ก็คือส่วนของตรงนี้เนาะ จะเป็นประกาศนะคะ เนี่ย จะเป็นประกาศเนาะ ก็อาจจะมีประกาศอันนี้บ้าง หรือว่าจะมีประกาศเพิ่มเติมบ้างนะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะคะ ส่วนที่สำคัญที่สุดนะคะ จะเป็นส่วนของในด้านของ skill แล้วก็ อาวุธนะคะ เกมนี้จะมีอาวุธทั้งหมด ประมาณ 5 ธาตุนะคะ ก็คือมี ไฟน้ำ ใบไม้ แสง แล้วก็ความมืดนะคะ ก็อาวุธแต่ละธาตุนะคะ ก็จะให้ skill ที่ต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งเวลาเราใช้เราเปลี่ยนธาตุนะคะ ให้เราจิ้มไปที่อาวุธนั้นๆนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นนี้ จะเป็น skill ธาตุไฟนะคะ ก็ skill ก็จะออกมาเป็นธาตุไฟ skill ธาตุน้ำ skill ก็จะออกมาเป็น skill ธาตุน้ำนะคะ แล้วก็เราก็สามารถโจมตีออกมาเป็นธาตุนั้นๆนะคะ ส่วนในเรื่องของธาตุนะคะ สมมุตินะคะว่า ตัวเนี้ยมันคือธาตุใบไม้เนาะ แล้วเวลาเราโจมตีนะคะ ธาตุที่เขาแนะนำจะเป็นธาตุไฟนะคะ เวลาเราใช้ธาตุไฟอ่ะ เนี่ยเราก็ตี มันจะทำให้เราได้รับ damage ขออภัยนะคะ พูดผิดค่ะ จะทำให้เราสร้าง damage นะคะ ต่อ monster ได้เยอะมากยิ่งขึ้นนะคะ มันก็คือต้องตีตามความจุดอ่อนของธาตุนั้นๆนะคะ จุดชมวิว ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย